ด่วน ด่วน ไอ้โหลนด่วน ไอ้โหลนงานเข้านี่กุนซืออยู่นี่ ไอ้โหลนดิ้นเนาะ เข้าทางปืนนะสิครับเข้าทางนะสินะ พี่โลนี่เข้าทางจริงๆนะพี่โลนี่ พี่โลนี่ปั่นง่ายมากเลยนะในนิทานเรื่องนี้อ่ะ เอาเป็นว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทานนะท่านครับเป็นเพียงแค่เรื่องสมมุตินะครับทุกคน ตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสนะครับในการรับชมรับฟังนะครับสิครับนะ เออ พี่โลนี่ปั่นง่ายมากเลยสิครับ ด่วน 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 นะครับ ด่วน เอาสิครับไอ้โหลนลงพื้นที่โหมึงไม่ลงพื้นที่วันที่กูอยู่วะ โหลนพี่ เอฟ ซี ครับตัวนี้ครับกกกอกลุกเป็นไฟนะครับ เอฟ ซี ครับนี่นะครับเห็นยัง ทุกคนเห็นหรือยังเห็นวีรกรรมของ อีดำเนี่ยเป็นคนไฟเขียวนะครับให้ไอ้โหลนในนิทานเรื่องนี้ นะครับ เดินงานเดินงานต่างๆนานาทุกคนเชื่อหรือยัง นะครับตอนนี้นะครับนะ เจ้าหน้าที่โหลนนะครับได้ลงพื้นที่แล้วนะตอนนี้ แม่แล้วมันลงพื้นที่ในวันที่ มันฉลาดไปนะ พี่โหลนในนิทานเรื่องนี้มันก็ฉลาดไปนะ เป็นนิทานนะพี่ครับเป็นนิทานครับโหลนมันฉลาดไปนะไปไปในวันที่ไหลไม่อยู่ กลัวถูกตีในไหลไงก็ไม่รู้ วันนี้ผมมาทำหน้าที่พลเมืองดีครับทุกท่านนะครับนะมาทำหน้าที่พลเมืองดีเพื่อป่าไม้เพื่ออุทยานนะครับ นะพี่ครับเรามาทวงผืนผืนแผ่นดินป่า คืนให้กับหน่วยงานนะพี่ครับนะเราพลเมืองดีนะครับพี่ อ่ะแต่วันนี้ทุกท่านครับ กกอกสะเทือนจริงๆในวันนี้ นะพี่กกอกสะเทือนจริงๆนะครับ แน่แผนการของไอ้ขาหมูนี่มันเข้าทางจริงๆเลยนะ แล้วแล้วพี่โล้นก็มางับเหยื่อจนได้เห็นไหมครับ เนี่ยกุนซือแพนด้า แพนด้าขอบตาดำเห็นครับผมชื่อแพนด้านะครับ แพนด้ามารายงานตัวแล้วนะครับทุกคน แหมมีกุนซือแพนอย่างแพนด้าไหลไม่ต้องกลัว จริงว่าอืมมีกุนซืออย่างแพนด้าไหลจะไปกลัวอะไรอ่ะ จริงมาทุกคน <coughs> ตอนนี้นะครับ พี่โล้นก็นะครับเดินเกมเต็มระบบนะครับนะเพื่ออะไรเพื่อเงินเงินนะครับเงินตัวเดียวเงินตัวเดียวพ่อเงินตัวเดียวให้โลนต้องเที่ยวขับไปขับมานี่ของพี่ไม่ต้องไม่ไม่เคยขอเงินใครนี่นี่ ไม่เคยมีใครให้ค่าน้ำมัน ค้าขายด้วยลำแข้งของตัวเอง เข้าใจปะค้าขายด้วยลำแข้งของตัวเองไม่เคย ไม่เคยที่จะ ไป ขอหลังบ้านเหมือนที่มึงทำนะ ตอนนี้ครับ เอฟ ซี ครับข่าวใหญ่ข่าวใหญ่ครับข่าวด่วนครับเจ้าที่ เจ้าที่โลนะครับได้ลงพื้นที่นะครับนะ มึงลงไปมึงไม่ไลฟ์สดวะเผื่อสองคนผมมีสวนยางจะไปเที่ยวหามึงไม่ ไม่กล้านี่ว่าไปแบบเงียบๆนี่ว่า ใช่ไหม ไม่กล้า ช่วงนี้ผมว่างครับ ช่วงนี้ผมว่างนะครับนะ ใครจะโอนตังนะครับโอนให้ผมนะครับช่วงนี้ผมว่างนะครับท่าน ใครจะโอนตังนะครับว่าโอนตังมาให้ผมนะครับนะ ผมพร้อมที่จะทำงาน นะครับเพื่อเงิน จากแม่แม่ที่สละเงินมาให้ผมโอน ที่หลังที่ผมขอทานไป เราก็ต้องขอบคุณแม่แม่ที่ สละเงินสละทอง สละเวลา นะครับให้กัน นะครับก็ขอบคุณมากๆครับ ผมก็จะเอาเงินที่แม่แม่ ให้ผมมานี่คือไอโรนพูดนะไอโรนพูดนะ นี่คือแม่แม่ที่แม่แม่ให้ผมมา ก็จะใช้เงิน นะครับ ไปซื้อหม้อใหม่ๆ นะ ใช้เงินไปซื้อหม้อใหม่ๆ นะครับก็อยากให้ทุกคนนะครับนะเชื่อมือเชื่อมือ ชนะใสใสชนะใสใส นะพี่โรนพี่โรนนะครับนะพี่โรน คือตอนเนี้ย คือตอนเนี้ย เรารู้สถานการณ์แล้วคือ รู้สถานการณ์แล้วคือ ไอ้โรนมาทำเพื่อเงิน ไม่มีอะไรจริงกับคอนเทนต์หมดเลยไปภูทงไปภูทรไปกรมป่าไม้โกหก โกหกในนิทานเรื่องนี้เชื่อผมยัง นะมันโกหก นะครับ โกหกไปวันๆทำเรื่องไปวันๆไม่มีอะไรจริงเลยแม้แต่นิดเดียวทุกอย่างเป็นเรื่องโกหกหมดเลย เข้าใจกันหรือยังครับทุกท่าน เออ เพราะฉะนั้นวันนี้มันทำคอนเทนต์รู้เรื่องกันหรือเปล่าเนี่ย ทำคอนเทนต์เชื่อผมดิ นะครับเชื่อผมดิว่าเรื่องเรื่องสวนยางน้อยเนี่ยมันทำคอนเทนต์เพื่อหาเงินทุกคนเอ้ย นะครับลงพื้นทงลงพื้นที่หาค่าน้ำมันหาค่าน้ำมัน เชื่อผมดิ มันหาค่าน้ำมันมันไม่ไม่ได้มีอะไรที่แบบ นะผมบอกผมบอกแล้วมันไร้สาระมากๆเลยนะผมมองเลยนะครับ นะ คือ มันมันโกรธ โกรธได้เยอะ อย่าแผ่วนะพี่อย่าแผ่ว อย่าแผ่ว นะเออ ได้แพนได้เยอะ นะพี่นะ พี่ทำอะไรไหลไม่ได้หรอกเชื่อผมดิ ไหลมีสาริกา เชื่อมยังอ่ะ พี่ทำอะไรไหลไม่ได้แล้ว นะ ไหลมีสาริกา นะครับทำอะไรได้ค่อยมาคุยให้เป็นคดีฟาร์มก่อนเถอะตอนนี้ มึงตั้งให้เป็นคดีฟาร์มไม่ได้ก่อนเถอะแล้วมึงค่อยมาคุยค่อยมาน้ำลายสเลดมึงมันสเลด ได้ปะ ไอ้โหลมันสเลดรู้จัก เอฟ ซี เข้าใจคำว่าสเลดไหมครับ ไอ้นี่มันสเลดมันทำอะไรไม่ไม่เคยเป็นชิ้นเป็นอันไม่เคยที่แบบ ราคาน้ำลายน้ำลายมันเยอะทิ้งบ้างน้ำลายมึงอะมึงเชื่อกูดิ นะครับ ถุยสเลดไปวันๆทุกคน นะก็ ฝากให้คิดพิจารณาทุกท่านครับคือผมมองนะครับว่า อันนี้มันสเลด ไปชมธรรมชาติกกอกมาสวย มึงรอรับหมายของของเขาให้ดีนะมันจะมีหมายไปหาพี่นะ เชื่อยัง <laughs> ไอ้โรถมันเครียดมันเครียดสิ โรถมันเครียดโรถมันเครียด โรถมันเครียดนะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ เข้าใจมันแหละเข้าใจมันแหละว่ามันเครียดรอยกอดที่อบอุ่นนะพี่ครับนะ โอ้โห เดี๋ยวดำก็ดิ้นอีกแบบนี้ นะครับ เดี๋ยวดำก็ดิ้นอีกโอเคมาวันนี้ครับพี่ครับสวัสดีครับ